สร้างคอม นี่ที่ว่าการอำเภอสร้างคอมครับจังหวัดอุดรธานีมือนี้ส้มฟรีพี่น้องตอนนี้นะครับเวทีเราก็ยังไม่เสร็จนะครับทุกคน บอท่านแล้วเนื่องจากว่าเขาเดินทางมาไกลครับพี่น้อง เมื่อคืนนะครับเราเล่นอยู่ที่ลาดกระบัง ลาดกระบังกรุงเทพนะครับ เขาก็เลยมาหอดหนีซาพี่น้อง ด้วยระยะทางหกร้อยห้าสิบสามกิโลนะครับ เล่นอยู่ที่ไหนเล่นกี่โมง มือนี้นะครับเล่นอยู่ที่ว่าการอำเภออำเภอสร้างคอมนะครับ จังหวัดอุดรธานีพี่น้อง มือนี้สอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อมือนี้เริ่มเล่นประมาณสามทุ่มนะครับตอนนี้เวทีก็เสร็จแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือติดไฟ อ่าเหลือติดไฟพี่น้องตอนนี้ทีมไฟกำลังเร่งติดนะครับตอนนี้เวทีเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทุกคน มือนี้เวทีกะตั้งซ่าเนี่ยจังน้อยครับพี่น้อง เพราะว่าเขาเดินทางมาไกลเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆคอนวอยนะครับพี่ๆยูเบื้องหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมไฟเวทีฉากนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ พี่ๆเพิ่นเก่งแห้งพี่น้องมามาถึงปุ๊บนี่เพิ่นไม่ได้พักเลย มาถึงก็คือต้องต้องเร่ง ทุกคนก็ต้องเร่งทั้งติดไฟอ่าสร้างเวทีขึ้น สร้างนั่งล่างขึ้น เอาอัน ฉากมาติดครับพี่น้อง มีเวลาอีกเยอะแมนครับ พี่ๆเก่งมากพี่ๆ เฮ็ดเร็วแห้งพี่น้องแป๊บเดียวเพิ่น เฮ็ดใกล้สิแล้วแล้ว มือนี้แอคเตอร์แอดมินแอคชั่นขึ้นพญานาคสีใด เอาสีใดดีครับ ย่านชูย่านชุดเพิ่นปีแหม่ และสดช่วงตะลงให้เมืองในเด้อแอดมิน เดินทางไกลแมนครับเดินทางหกร้อยห้าสิบสามโลนะครับ นี่แม่แม่มาถ่ามาค่อยแล้วครับนี่เห็นบ่ <laughs> แม่มานอนถ่ายแล้วนะครับทุกคน ศาสตร์ก็เต็มเต็มแล้วครับทุกคน เยอะแล้วนะครับพี่น้องมาให้กำลังใจนะครับ สู้ๆนะโอ้ก็จะตีฉันหนีเนาะ นักเลงนะนี่นักเลงนะเนี่ย ฮะ นี่
อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ
ไหนโซซิกแพคหน่อยทีมไฟ <laughs> ซิกเฟอร์ซิกแพค <laughs> เห็นบ่ว่าจะมาหอดปูมันต้องเฝ้าเห็นงานแล้วเนาะมื้อนี้เนาะมันนำเดินทางไกล เออ ผู้ชาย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  เออถามบอสเอ็มเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเสียงอีสานนะครับเดินทางไกลทุกวันเลยมื้ออื่นกลับไปศรีสะเกษพี่น้องอุดรศรีสะเกษนะครับเดินทางสี่ร้อยกิโลนะครับ พรุ่งนี้ก็สี่ร้อยกิโลนะครับ วันนี้หกร้อยห้าสิบกิโล พรุ่งนี้ก็จะเป็น อุดรศรีสะเกษพี่น้อง บัตรหนังงานเท่าไหร่มือนี้ส้มฟรีเด้อพี่น้อง ชมฟรีนะครับซอดแจ้งนะครับเริ่มเล่น ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นจนถึงหกโมงเช้านะครับทุกคน พี่น้องมาถามมาค่อยหลายแล้วนะครับเดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับ ถึงทราบว่าเป็นอย่างมาหอดปลอดภัยดีแล้วขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสวัสดีหมอดูหนองใสด้วยนะครับเพิ่งดูครั้งแรกค่ะเลิศไหมก็เลิศมากอยู่นะครับหมอดูหนองใส อ่ากะเข้ากับ มากะเมืองพี่น้อง รอชมปีหน้าวันที่สิบเก้ามกราคมหกแปดที่วัดโกกากสมุทรสาครครับไว้เจอกันเด้อครับผู้บ่าว ดูเผื่อด้วยนะคะสร้างคอมครับผมเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวสิเบิงเผื่อเด้อใหญ่เด้อ กำลังใจ พระเอกเฉิม <laughs> ถ้าได้อยู่บ้านก็ดีนะครับผม มีแต่ระยะทางไกลๆจากกาฬสินธุ์ไปพิจิตรพิจิตรกรุงเทพกรุงเทพอุดรแมนครับ พี่น้องกะ คือแม่ละวานแหละเนาะ มีงานกะเท่ากับบ่ตกงานพี่น้อง คันเมื่อยบ่ย่านย่านแต่บ่มีงานทำครับ <laughs> ตามเพลงพี่น้ำอ้อยเลยทางฝันบ่ทันเคือง เมื่อยบ่ย่านย่านแต่บ่มีงานทำพี่น้อง เรามีงานทำทุกวันนี้ก็ รู้สึกว่ามันก็ดีกว่าที่เฮาบ่มีงานเนาะพี่น้องเนาะเส้นทางไกลกันหันคันเสียงอีสานพ่อแลนใดคันเสียงอีสานพ่อวิ่งได้ เราก็จะไปเราก็จะไปทุกที่นะครับทุกคนเจ้าภาพท่านใดที่สนใจนะครับอยากว่าจ้างเสียงอีสานก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่พี่มอทอได้เลยนะครับทุกคนนี่ บอกเลยเลยว่าเส้นทางไก่ไก่มั่นใจเสียงอีสานครับ <laughs> เส้นทางไก่ไก่มั่นใจเสียงอีสานครับสวัสดีพี่เฟิร์สด้วยนะครับคิดถึงพี่แอคชั่นเด้อคิดฮอดครับ เอฟ ซี บอสเอ็มนี่ เอฟ ซี บอสเอ็มมาแล้ว เมื่อไหร่จะมาเชียงใหม่เนาะโอ้ยรอผู้จ้างอยู่ครับเสียงอีสานอยากไปแห้ง <laughs> เสียงอีสานอยากไปมากรอคนจ้างอยู่นะครับ สู้ๆเด้อทุกคนครับขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ